สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง Polluted City
Polluted cities. Cities are getting more congested, pollution levels is are rising, and society is aging. When people have respiratory problems and allergies, their bodies react by coughing, sneezing, or having runny eyes or nose.
ปัญหาการหายใจในเมืองใหญ่ เมืองต่าง ๆ หนาแน่นมากขึ้น ระดับมลพิษกำลังเพิ่มสูงขึ้น และสังคมกำลังแก่ตัวลง เมื่อคนเรามีระบบทางเดินหายใจหรือภูมิแพ้ ร่างกายจะตอบสนองด้วยการไอ จาม มีตา หรือจมูก
In many urban cities, there are high levels of smog, which cause breathing problems and even lung disease. Dealing with these common breathing problems is a major health issue in large urban areas around the world.
ในเมืองใหญ่หลายแห่ง มีหมอกควันในระดับสูงขึ้น ซึ่งทำให้เกิดปัญหาการเดินหายใจ และแม้กระทั่งโรคเกี่ยวกับดวงตา การจัดการกับปัญหาการหายใจที่พบบ่อยเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญกับปัญหาสุขภาพในเขตเมืองใหญ่ทั่วโลก
Pollute แปลว่าการปนเปื้อน Society แปลว่าสังคม Congested แปลว่าแออัด Urban แปลว่าในเมือง Dealing แปลว่าการซื้อขาย Allergies แปลว่าโรคภูมิแพ้ Respiratory แปลว่าระบบทางเดินหายใจ